รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม และนี่คือรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ พิมก็อยู่แถวเขตบางรักค่ะ วันนี้พิมจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวโรงหนังกันค่ะ แต่เอ๊ะ เราไม่ได้มาดูหนังกันนะคะ วันนี้เราจะมากิน นอน แล้วก็ถ่ายรูปชิวๆกันในโรงหนังค่ะ ถ้าสนใจแล้วตามพิมมาเลยดีกว่าค่ะ แล้วตอนนี้นะคะพิมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ Prince Heritage Stay นะคะ แล้วก็ข้างๆพิมตอนนี้นะคะ ก็อยู่กับพี่แอนค่ะ Executive Assistant Manager ของที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะพี่แอน
สวัสดีครับ
พิมอยากให้พี่แอนน่ะช่วยเล่าให้พิมฟังถึงที่มาที่ไปของโรงหนังแห่งนี้หน่อยค่ะ
ยุคที่ผ่านมาครับจะผ่านมามีทั้งหมดอยู่ 4 ช่วงด้วยกันครับ คือช่วงแรกก็จะเป็นในช่วงของคริสต์ศักราช 1912 นะครับ
ค่ะ
จะเป็น Royal Casino นะครับ ส่วนยุคที่ 2 ก็จะเป็นงาน 1917 นะครับ The Chinese Opera นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีการแสดงของงิ้วอุปกรณ์จีนต่างๆ
อืม
ช่วงที่ 3 ก็จะเป็นในคริสต์ศักราช 1975 นะครับ จะมีชื่อว่า Prince Theater Master นะครับ มีการฉายหนังจะแสดงฉายหนังของฮอลลีวูดแล้วก็ไทยฟิล์มเองนะครับ ก็จะมีฮ่องกงด้วยนะครับ ก็จะมีมาช่วงยุคสุดท้ายก็เป็น 1985 นะครับ จะเป็นฟิล์มรามามาสเตอร์สูนะครับ เรียกว่าเป็นช่วงที่เป็นหนังลับ
ทำไมถึงมาเปลี่ยนเป็นแบบนี้แทนนะคะ
แต่ก่อนนี้สถานที่นี้เป็นสถานที่ที่ปิดอยู่ร้างมาประมาณ 10 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ คุณณรงค์ปัทมเสวีพร้อมด้วยครอบครัวนะครับ
อืม
ท่านได้เล็งเห็นว่าสถานที่นี้สามารถจะ renovate กลับมาเป็น boutique hotel นะครับ แล้วก็ทำให้ท่านได้ตัดสินใจดำเนินการกิจการต่อจากนั้นมาเป็น renovate มาทำได้เวลา 3 ปีที่ผ่านมาแล้วครับ
พอพิมพ์เข้ามาในนี้นะคะ บรรยากาศทุกอย่างยังเหมือนโรงหนังอยู่เลย พิมพ์เลยอยากรู้ว่ายังมีอะไรเก่าๆที่ยังหลงเหลืออยู่บ้างไหมคะ
ครับแน่นอนครับมีครับตอนนี้ก็ยังมีที่มีอยู่ก็คือจะเป็นเก้าอี้นั่งนะครับเก้าอี้นั่งบริเวณแผงหนังสือทางเดินเข้าขวามือจะเห็นเก้าอี้นั่งอยู่3ตัว
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีสิ่งที่บ่งบอกได้ชัดคือจะเป็นรายละเอียดที่มีการตกแต่งของสิ่งของที่วางอยู่บนชั้นต่างๆนะครับตามเป็น layer layer ไปนะครับแล้วก็ที่เป็นไฮไลท์ของเราก็คือที่ฉายหนังที่มีอายุผ่านมา70กว่าปีแล้วนะครับ
อืม โอ้โห 70 ปีเลย
ใช่ครับ70ปีครับ
ยาวนานมากเลยแล้วก็มีมุมสวยๆให้นักท่องเที่ยวได้แบบถ่ายรูปเก็บกลับไปด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับมีมุมสวยๆเช่นเรามีมุมนั่งเล่นเรามีมุมจัดประชุมกันเล็กๆหรือทีมงาน briefing ทีมงานกันแล้วก็มีมุมของ co-working space area แล้วก็จะมีมุมของนั่งดูหนังเรามีหลากหลายสไตล์ที่ลูกค้าชอบแล้วเราสามารถปรับเปลี่ยนตามสไตล์ที่ลูกค้าต้องการได้ครับ
โอ้โหพี่แอนพูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยพิมอยากจะไปดูห้องมากๆเลยนะคะห้องที่เนี่ยมีกี่ห้องแล้วมีกี่ type อะคะ
ห้องเรามีด้วยกัน 2 room type นะครับ
อืม ค่ะ
room type แรกเป็นห้อง private master suite นะครับมีด้วยกัน4ห้องนะครับ
อืม
room type ที่2เป็น private dormitory room นะครับมีด้วยกัน22ห้องนะครับรวมกันเป็น26ทุกห้องมีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อยากทราบว่าที่เนี่ยมีมาตรการป้องกันความปลอดภัยยังไงบ้างอะคะ
ข้อแรกคือถ้าคุณผู้ชมที่สนใจที่จะมาพักโรงแรม Prince Theatre Heritage Stay นะครับตั้งแต่เริ่มแรกนะครับเราจะมีให้ลงแอปไทยชนะหรือว่าให้จดลงบันทึกวันเวลา
ค่ะ
วันที่และเวลาที่เข้ามานะครับพร้อมเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
แล้วก็ให้โชว์ใบ certificate
อืม
จากการฉีดวัคซีนขั้นต่ำ1เข็ม
ค่ะ
อันนี้คือเงื่อนไขในการเข้ามาใช้บริการ
อื ม
ส่วนเรื่องมาตรการของโรงแรมเราแล้วก็โดยรอบของโรงแรมนะครับบริเวณส่วนกลาง co-working space หรือว่าโซนต่างๆที่อยู่ในโรงแรม
ค่ะ
เรามีการพ่นยาฆ่าเชื้อโรคประจำสัปดาห์หรือประจำถึงเดือนนะครับในส่วนของอาหารและเครื่องดื่มของเราก็จะมีบริการมีการป้องกันโดยที่พนักงานเราก็จะสวมถุงมือแล้วก็ป้องกันโดยใส่แมสตลอดเวลาในการทำงานรวมถึงตัวลูกค้าเองด้วยนะครับ
อืม อืม
ก็ควรใส่แมสหลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จแล้ว
ค่ะ
ก็จะมีจุดวางเจลอยู่ตามทุกโต๊ะเลยนะครับ
พิมอยากชมห้องต่างๆแล้วก็มุมสวยๆของที่นี่แล้วล่ะค่ะ
ยินดีครับเดี๋ยวผมพาไปเลยนะครับ
โอเค ไปเลย
ตอนนี้คือโรงแรมเราก็จะมีจุดที่ถ่ายรูปภาพนะครับ
ค่ะ
เช่นเนี่ยครับจะมีเห็นไหมครับตรงนี้จะเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ
The destination.
สวัสดีแฟนๆรายการ The Destination ทุกคนนะคะเนยก็ขอส่งกำลังใจเล็กๆนะคะ ให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่หลากหลายจังหวัดในประเทศไทยนะตอนนี้ค่ะ ยังไงก็อยากให้ทุกคนนะคะ มีกำลังใจฮึดสู้นะคะ อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยนะคะ อีกไม่นานค่ะวิกฤตนี้ก็จะผ่านพ้นไปได้ค่ะ ยังไงก็สู้ๆนะคะ
สวัสดีแฟนๆ รายการ The Destination นะคะ ช่วงนี้ถ้าเราได้ฟังข่าวเราก็จะเห็นว่าสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยมีพี่น้องหลาย ๆ จังหวัดประสบพบเจอกับปัญหานี้นะคะ ยังไงสายและรายการ The Destination ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆ ท่าน ผ่านพ้นกับวิกฤตครั้งนี้ไปได้ และที่สำคัญค่ะ สุขภาพกาย สุขภาพใจสำคัญจริง ๆ อยากให้ทุกท่านดูแลตัวเองให้ดี ๆ นะคะ
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยให้ปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟัน
ช่วยลดคราบฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
พวกเราแนะนำเทพไทยครับ ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก
ทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
พูดถึงทรีทเมนต์ที่แพนถูกใจที่สุด ก็ทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลค่ะ เพราะช่วยบำรุงผมเสียให้นุ่มลื่นสวยมีน้ำหนัก รู้สึกได้ทันทีที่ใช้ โอเคนะก้าว
โอเคค่ะ
ดีเนาะ
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล
The destination.
โรงแรมเราก็จะมีเพียง2ชั้นนะครับคุณพิมคือชั้นแรกที่คุณเห็นนี่คือจะเป็นทางขึ้นเพื่อจะไปห้องนะครับ แต่คุณพิมสังเกตตรงนี้ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้คือ จะเป็นตัวหนังในช่วงที่ผมบอกว่าในช่วงสุดท้ายที่เรา จะฉายหนังเป็นหนังฮอลลีวูดเป็นหนัง ไทยฟิล์มนะครับ แล้วก็หนังฮ่องกงอย่างเงี้ยครับเป็นตัวหนังเลยนะครับ
อันนี้เป็นตั๋วหนังสมัยก่อนที่เขาใช้กันแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ซึ่งต่างจากปัจจุบันมากปัจจุบันนี่คือแบบเปลี่ยนไปเยอะเนาะ
ใช่อาจจะหาดูไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้คือโรงแรมเราก็จะมีจุดที่ถ่ายรูปภาพนะครับ
ค่ะ
เช่นนะครับจะมีเห็นนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับนี่เป็นสตาร์ของในช่วงที่ยุคของสุดท้ายช่วงสุดท้าย
โอ้ยอันนี้มันคือฟิล์มนี่นะใช่ไหมคะก็คือเขาเข้าใจแบบตกแต่งให้มันดูแบบว่าดูเข้ากับคอนเซ็ปต์ของโรงหนังอะ
ครับตรงนี้ก็จะเป็นรูปภาพของ
ค่ะ
star
อ๋อ
ที่เราตกแต่งอยู่ในห้องครับที่เราจะพากันเดินเข้าไปดูห้องนะครับห้องนี้นะครับ
ก็คือทุกห้องก็จะมีแบบนี้ใช่ไหมคะ
จะแบ่งเป็น star ที่อยู่เหมือนที่บอกว่าจะเป็นโซนของ
อ๋อ
อาจจะเป็นห้องนี้จะเป็นห้องนูดฟิล์มอีกห้องหนึ่งจะเป็นห้อง
มีแต่ละโซน
Prince Theater สตาร์ฮอลลีวูดหรือไทยฟิล์มที่อยู่ข้างใน
อ๋อ
เชิญเข้ามาในห้องนะครับคุณพิมพ์
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวผมพา
โอ
ชม้
เอะพี่อันรูปนี้มันมีความพิเศษยังไงบ้างเหรอคะ
อ๋อรูปนี้คือ
เอลวิส
ใช่ครับเอลวิส เพรสลีย์นะครับก็จะดูนะครับว่าจะไม่อันรูปนี้ก็จะถูก copyright หรือว่าถูกต้องตามลิขสิทธิ์ทุกประการนะครับจะมีลายเซ็นให้นะครับ
ค่ะ อื ม อันนี้คือลายเซ็นของจริงเลยโอ้เท่มากๆแอบเป็นแฟนคลับของเอลวิสเลยค่ะ
ใช่ครับจะมีให้ ครับผมว่าเดินมาเราก็จะมีรูปดาราแอคชั่นที่ตามทางเดินเมื่อสักครู่นี้คุณเห็น
<laughs> ค่ะเมื่อกี้นี้ใช่
ใช่
แล้วรูปที่อยู่ทั้งหมดที่นี่เนี่ยคือได้รับลิขสิทธิ์เรียบร้อยเนาะ
ครับ
ถูกต้องเรียบร้อยเลย
ถูกต้องเรียบร้อยเลยครับเพราะว่าถ้า ในกรณีไม่แต่เรื่องเพลงหนังหรือรูปภาพต่างๆจะต้องถูกต้องตามลิขสิทธิ์
เออ ค่ะ ค่ะ อ๋อโอ้โห
ทุกรูปภาพเลยนะครับ
อ๋อแล้วเสาอันนี้นี่คือเป็นแบบเป็นโครงสร้างเดิมจากสมัยก่อนเลยตั้งนานแล้ว
ใช่ ใช่ครับเสานี้จะเห็นได้อยู่ในห้องของ private master ทุกห้องเลยนะครับ
ทุกห้องเลยเนาะแล้วก็แบบแข็งแรงคือมีการทำให้มันแข็งแรงมากขึ้นโครงสร้าง
ครับโครงสร้างแข็งแรงก็จะมีการเสริมโครงสร้างด้วยเหล็ก
อ่าฮะส่วนพื้นก็เป็นพื้นไม้
ในห้องที่เป็นพื้นไม้จะมีเพียง2ห้องนะครับคุณพิมพ์
อืมพี่อันคะแล้วความพิเศษของห้องเนี้ยอยู่ที่อะไรคะแล้วก็ห้องเนี้ยพักได้กี่ท่านเอ่ย
ความพิเศษของเขาคือเตียงที่เรามีเราเป็นเตียง king size bed นะครับสังเกตนะครับเตียงจะใหญ่มากนะครับอันนี้แล้วก็จะมีในห้องนี้ก็จะมีเป็น
อืม
เตียงเสริมโดยการเป็นเตียงจอยตรง
อ๋อ
นี้นะครับ ผมขออนุญาตเปิดให้ดู ตรงนี้นะครับอันนี้สำหรับบุคคลคนที่3หรือว่าเป็นครอบครัวก็จะมาใช้
จริงสี่คนยังได้เนาะถ้าเบียดเบียดหน่อยเบียดเบียดหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับ ห้องนี้สามารถทำเป็นห้อง Family Room ได้ครับ
อืมมากสุดได้ประมาณกี่คนคะ
4 คนอย่างที่คุณพิมพ์พูดเมื่อสักครู่แต่ว่าต้องเป็นเด็กนะครับถ้าเด็กอยู่ด้วยกันข้างบน3แล้วก็ตรงนี้เด็กโตสามารถใช้เตียง existing bed ได้ครับ
สี่มากสุดแล้วเนาะ อืม ค่ะ
เข้ามาในห้องน้ำนะครับก็จะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ
อืม
ข้างหน้าของเราครับก็จะมี น้ำเปิดได้2ก๊อกเลยนะครับก็จะ
ค่ะ
มี shower cap มีแก้วมี ที่ล้างมือมีสบู่ให้นะครับ
ค่ะ พี่แอนคะแล้วอย่าง rate ของห้องเนี้ยค่ะ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะคะมีโปรโมชั่นพิเศษไหมคะพี่แอน
ปกติแล้วเลยราคาห้องนี้จะอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เราช่วงโปรโมชั่นที่เรามีเราเหลือ
ค่ะ 3,000
1,900 บาท รวมอาหารเช้าสำหรับ 2ท่านนะครับ
อืม โอ้คุ้มมาก
และยิ่งไปกว่านั้นอีกถ้า คุณพิมพ์จองผ่านโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
ๆค่ะ
นะครับ คุณพิมพ์ก็จะได้ลดราคาอีก 40% นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ
โอ้โห
1,140 บาทนะครับ
โอ้โห ถูกมากๆเลยคุ้มค่าจริงๆเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวพิมต้องมาลองแล้วล่ะค่ะ
ครับ
อันนี้แค่ห้องแรกเนาะ
ใช่ครับ
เรามีอีกห้องหนึ่งใช่ไหมคะ ที่เป็นคนละ type กันที่เรากำลังจะไปดู
ใช่ครับเรามีอีกหนึ่งห้องจะเป็นห้อง Room Type Private Master เหมือนกันนะครับ แต่ตกแต่งหรือ
ค่ะ
Decoration คนละสไตล์กันครับ
โอเคค่ะพี่แอนงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ
ครับผม ครับยินดีครับ
ค่ะ
ห้องนี้ก็จะเป็นสไตล์ของยุค nude film นะครับ ที่เรา ตกแต่งภายในห้องนะครับ
ค่ะ อ๋อ ไม่น่าล่ะสีสันก็สดใสกว่าห้องก่อนเนาะนี่ก็จะมีสีแดงสีอะไรอย่างเงี้ย ห้องนู้นจะดูมืดๆครึมๆหน่อย
ใช่ครับห้องนี้ก็จะให้อารมณ์หรือว่าให้บรรยากาศเป็นสไตล์สีสันสดใสขึ้นครับผม
ค่ะ แต่ว่าเท่าที่พิมดู layout เนี่ยก็คล้ายๆกับห้องนู้น พักได้จำนวนเท่ากันสี่ท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีดึงออกมาได้เหมือนห้องนู้นไหมคะ
ใช่ครับก็จะมี ใช่ครับเขาจะเรียกว่าเตียง existing bed นะครับ
เหมือนกันเลยเนาะ
ใช่ครับ
ก็มีห้องน้ำในตัวทุกอย่าง
ครับ แต่ราคามาตรฐานจะอยู่ที่ 1,900 บาทสำหรับ2ท่านนะครับแล้วก็ถ้าเป็นการใช้
ค่ะ
extra person หรือว่า existing bed เราก็จะคิดเพิ่มอีกท่าน500 บาทอันนี้รวมอาหารเช้านะครับ
ค่ะ อ๋อ คือรวมอาหารเช้าไปแล้ว
ใช่ครับแล้วก็เด็กที่อายุต่ำกว่า7 ขวบเราไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ
อืม
สามารถพักได้กับผู้ปกครองนอนกับพ่อแม่หรือผู้ปกครองได้ครับ
คือถ้าท่านผู้ชมท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ Prince Theatre Heritage Stay ได้เลย
ใช่ครับได้ครับคุณ
เอ๊ะเมื่อกี้นี้พิมก็สังเกตมาสองห้องแล้วเนาะพี่แอนพิมเห็นเหมือนแบบเป็นกาแบบเนี้ยแบบมันดูออกแบบสไตล์จีนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นของเก่าแก่ของที่นี่อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ใช่ครับอันนี้เป็นของเก่าแก่ของอยู่ที่นี่นะครับคือห้องของเราจะมีการตกแต่ง
อ๋อ ค่ะ
โดยเฉพาะที่จะมีแจกันหรือว่าการตกแต่งแบบนี้จะมีเฉพาะของห้อง private master
อืม
private master suite ครับมีเพียง4ห้องนะครับส่วนของ private dormitory room เราก็มีนะครับเราก็จะมีแบบเหมือนแบบเป็นรูปภาพแบบนี้นะครับหรือว่าตัวหนังที่คุณดิมเห็นเดินเข้ามานะที่ว่าเป็นหนังฮอลลีวูดหรือว่าหนังไทยฟิล์มนะครับก็จะมีตัวหนังของจริงเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ติดอยู่ตามภายในซุ้มเตียงเป็น
ตาม
private dormitory
เป็นแบบ decoration ของแต่ละห้อง
ใช่ครับจะอยู่ในเตียงห้อง
อยู่เตียง
private dormitory มันจะเป็นเหมือนสไตล์เหมือน bunk bed กับแคปซูลนะครับ
เห็นว่ามีอีก2ห้องใช่ไหมคะอีก2ห้องเนี่ยคือมีความน่าสนใจอะไรยังไงบ้างคะ
ที่เหลืออีก2ห้องก็จะมีเป็นห้อง The Royal Casino
ค่ะ
นะครับกับ The Prince Chinese Opera ครับก็จะเป็นห้อง
ค่ะ
duplex นะสไตล์ loft นะครับจะมีห้องก็จะมีเป็น2ชั้นนะครับแบ่งเป็น 2ชั้น
ค่ะ ค่ะ ก็คือแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีธีมคนละแบบตามยุคสมัย4สมัยเนาะ
ใช่ครับจะมีสมัยที่เป็น4สมัยที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ
ค่ะ พี่แอนกับพิมก็ได้พาไปดูห้องหลากหลาย type แล้วนะคะถ้าคุณผู้ชมชอบห้องแบบไหนนะคะสามารถติดต่อเลือกมาได้เลยเนาะแต่ตอนนี้นะคะพิมจะบอกว่าที่นี่ไม่ได้เด็ดเฉพาะห้องอย่างเดียวแต่อาหารและเครื่องดื่มก็เด็ดไม่แพ้กันที่นี่เขามีบาร์แอนด์คาเฟ่นะคะที่ขึ้นชื่อมากๆเลยยังไงอยากให้พี่แอนพาพิมไปลองชิมแล้วล่ะค่ะ
ครับพร้อมครับ
ท้องร้องแล้ว
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมค่ะพี่แอน
ถ้าพร้อมไปกันเลยครับ
ไปกันเถอะค่ะ พี่แอนพูดสักขนาดนี้แล้วนะคะท้องพิมพ์ร้องแล้วอะค่ะงั้นเดี๋ยวพิมพ์ขออนุญาตไปลองชิมอาหาร
The Destination Market เปิดตลาดแล้วจ้า เกี๊ยวคุณต๊อเอาใจสายชอบเกี๊ยวไซส์ใหญ่เต็มปากเต็มคำทำสดใหม่ ยังมีหอมเจียวสีเหลืองทองกรอบเวอร์ มีสามน้ำสามสไตล์ น้ำราดปลาทอดน้ำปลา น้ำราดไข่ลูกเขย น้ำอบวุ้นเส้น สนใจติดต่อคุณต๊อโทร 0841624262 ค่ะ ค่ามันบ้านนอก จำหน่ายสินค้าตกแต่งบ้านงานหัตถกรรม งานคราฟต์ งาน DIY ฝีมือของพนักงานของบ้านนอกคอกนาเขาใหญ่ รวมถึงฝีมือของคนบ้านนอกทั่วไทย แวะมาเลือกซื้อไปตกแต่งบ้านกันได้เลย สนใจติดต่อ Facebook บ้านนอกช็อป หรือ Line @บ้านนอกค่ะ The Destination ร่วมเป็นกำลังใจให้พี่น้องไทยฝ่าวิกฤตโควิดไปด้วยกันค่ะ
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยให้ปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟัน
ช่วยลดคราบฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
พวกเราแนะนำเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
The Destination.
ตอนนี้เราพาคุณพิมมาอยู่ที่ข้างหน้าของ Box Office Bar and Cafe นะครับ
อันนี้คือแบบเหมือนอยู่ในโรงหนังจริงๆเลยอ่ะ
ใช่ครับตอนนี้ก็จะมีแบบว่าที่นั่งแล้วก็มีการนั่งแล้วก็ทำเครื่องดื่มตรงนี้เลยแล้วมี
โอ้
พูดไปถึงการบริการของเราเรามี
ทานอาหารก็ได้เครื่องดื่มก็ได้มีประเภทไหนบ้างคะ
อาหารและเครื่องดื่ม ใช่ มีเครื่องดื่มมีประเภทชากาแฟนะครับร้อนเย็นแล้วก็เป็น signature drink ของเราแล้วก็ม็อกเทลค็อกเทล มีทั้งหมดเลยครับ
ก็คือมีหลากหลายเลยเนาะให้เลือก
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
คุณแนนคะแล้วพิมมองมาทางนี้นะคะพิมเห็นเป็นจอฉายหนังอันนี้เราสามารถทำกิจกรรมอะไรได้บ้างคะ
ครับเราสามารถทำ private event งานจัดงานเลี้ยงส่วนตัวนะครับแล้วก็เรายังสามารถใช้บริเวณจอหนังเนี้ยครับ
ค่ะ
ขึ้นจอสกรีนได้นะครับ
ถ้าคุณผู้ชมนึกถึงบรรยากาศสมัยก่อนนะคะตรงนี้ก็คือโรงฉายหนังนะคะจอแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะคะซึ่งตอนนี้นะคะเปลี่ยนเป็นจัดอีเวนต์ได้นะคะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ดูรายการนี้อยู่แล้วสนใจจะจัดอีเวนต์สามารถติดต่อได้นะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมอาหารเครื่องดื่มแล้วก็เมนูของหวานที่พี่แอนแนะนำก็อยู่ข้างหน้าพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะน่าทานมากๆเลยค่ะสีสันแบบสดใสมากๆเลยพี่แอนแต่ว่าก่อนที่เราจะทานกันนะคะพี่แอนช่วยเล่าให้พิมพ์ฟังได้ไหมคะว่าแต่ละเมนูเนี่ยมีความพิเศษยังไงบ้างคะ
เราจะแบ่งเป็นเซตนะครับอันนี้จะเป็นเซตของข้างนอกหมายถึงว่าเราเอาเซตข้างนอกบริเวณในย่าน community ที่นี่นะครับ
ค่ะ
ก็จะขึ้นชื่อโดยการันตีโดยของมิชลินไกด์เมนูนะครับ
เป็นมิชลินเลย
ใช่ครับมิชลินสตาร์นะครับก็จะเป็นโจ๊กหมูตรงนี้นะครับโจ๊กหมูนี่จะมีชื่อว่าโจ๊กปิ้นนะครับ
ก็คือชื่อเหมือนที่นี่เลย
ใช่ครับก็
แต่ว่าถ้ารู้จักโจ๊กหมูอันนี้ก็คือต้องรู้จักที่นี่เหมือนกัน
ควบคู่กันมาเลยครับ
ควบคู่กันมาด้วยกันเลย
ใช่ครับอันนี้ก็จะขึ้นเป็นอาหารเช้าของเราเป็นอาหารเช้าหลักของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
มาถึงจาน
มาที่เมนูที่สอง
ใช่ครับจานถัดไปนี่ก็จะเป็นของ ร้านแสนยอดนะครับผม ร้านแสนยอดนี่ก็จะขึ้นชื่อราดหน้านะครับ
ค่ะ
เป็ดแล้วก็ราดหน้านะครับ
ค่ะ
เราวันนี้เราเอาราดหน้ามาให้คุณพิมพ์ได้ลองดูนะครับราดหน้าคะน้าฮ่องกงหมูนะครับ ส่วนเมนูถัดไปอันนี้ก็เป็นเป็ดประจักษ์นะครับ เป็ดประจักษ์นี่ก็จะเป็นในเรื่องของข้าวหน้าเป็ดทางของร้านประจักษ์เองเขาก็จะมีเป็นเมนูข้าวให้เราเป็นห่อว่าเป็นข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูกรอบข้าวเชโปอย่างนี้ครับวันนี้อันนี้แต่นี่คือข้าวหน้าเป็ดประจักษ์นะครับ
ร้านที่พี่แอนได้พูดไปเมื่อกี้นะคะถ้าใครได้มาแถวเนี้ยจะรู้ว่า3ร้านนี้คือร้านเด็ดของที่นี่เลยล่ะค่ะแล้วพิมก็รู้มาว่าร้านเด็ดของที่นี่คิวจะยาวมากๆทีนี้เนี่ยเรามีบริการเสิร์ฟมาที่นี่ด้วยไหมคะมาทานที่นี่ได้เลยไหม
ครับ นี่ครับเรายืนยันว่าเรานำมาเสิร์ฟไว้ที่นี่โดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปรอคิวเลย
ไม่ต้องรอคิวยาวเนาะ
แต่มีค่าบริการเป็น Delivery Charge เพียงท่านละ35 บาท
ค่ะ
ต่อ1ท่านนะครับสั่งได้มากกว่า1อย่าง เราคิดเป็นหัวหัวไปเป็นรายๆไป
แล้วอันนี้นะคะก็เป็นเมนูของทางชุมชนนะคะ ส่วนเมนูของเราที่นี่นะคะ ก็น่าทานไม่แพ้กันค่ะ สีสันสดใสน่าทานมากๆเลย
ตัวนี้คุณพิมพ์นะครับจะเป็นสปาเกตตี้ pork ball นะครับ
ค่ะ แล้วถ้าสมมติสำหรับคนที่เขาไม่ทานหมูเนี้ยเรามีเมนูอื่นๆที่ recommend ด้วยไหมคะ
มีเช่นกันครับคุณพิมพ์ ตรงนี้เรามีทั้งหมูมีไก่ก็จะเป็นข้าวไก่เทริยากินะครับ อันนี้ก็จะมีน้ำซอสเคียงคู่ไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ในส่วนนี้แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือแกงเขียวหวาน
อ๋อ แกงเขียวหวานไก่
แกงเขียวหวานไก่ใช่ครับแกงเขียวหวานไก่เราจะใช้เส้นเราจะมีทั้งแบบเส้นกับแบบข้าวนะครับ
ค่ะ
นี่อยู่ที่คนที่ชอบนะครับจะเป็นเส้นสปาเกตตี้นะครับพิเศษ
ก็มี option ให้เลือกเพิ่ม
ไม่ใช่เส้นขนมจีนนะครับ
อ๋อ ก็คือแบบมีเป็นฟิวชั่นโอเคเราก็เปลี่ยนจากการกินเส้นขนมจีนเป็นแบบเส้นสปาเกตตี้
ใช่เราฟิวชั่นใช่ครับเราฟิวชั่นเข้าไปในอยู่ในของ แกงเขียวหวานไก่ ใช่ครับ
โห และเมนูของหวานก็น่าทานมากๆเลยนะคะ สีสันสดใสมากๆเลยพี่แอนคะสองเมนูนี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ครับเมนูแรกนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตลาวาเค้กนะครับข้างในจะเป็น dark chocolate นะคู่กับวิปครีมนะครับส่วนเมนูที่ 2 ก็จะเป็น waffle with strawberry นะครับแล้วก็มีวิปครีมเคียงด้วยนะครับเมนูนี้ก็เป็น the best seller หรือว่าเครื่องดื่มที่ขายดีที่สุดของเรานะครับในรูปแบบของกาแฟนะครับโดยเป็นตัวเอสเปรสโซ่ผสมกับตัวยูสุ แล้วก็มีโซดาเป็นตัวผสม
โอ้โหพี่แอนถ้าพิมพ์ได้ทานเครื่องดื่มอันนี้นะคะพิมพ์จะต้องสดชื่นมากๆแน่เลยค่ะ สำหรับใครที่ไม่พร้อมที่จะมาทานในร้านนะคะเรามี take away ไหมคะ
ครับเรามี take away กลับไปนะครับคุณลูกค้าสั่งกลับบ้านไปเราจะมีเป็นแก้ว Go Green ให้นะครับส่วนแก้ว Go Green นี้ความของเขาวัสดุเขาจะทำมาจาก สิ่งที่รีไซเคิลได้ที่ย่อยสลายเองตามธรรมชาติอันนี้ก็จะเข้ากับคอนเซ็ปต์ที่เรามีเป็น UNESCO Sustainability นะครับ
ก็คือแบบว่ามันก็จะเป็นรีไซเคิลรักโลกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับเป็นลดการ climate change ที่เกิดสภาวะโลกร้อนตรงนี้เราก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ครับ
โอ้โห ฟังพี่แอนพูดสักขนาดนี้แล้วนะคะ ท้องพิมพ์ร้องแล้วอะค่ะ งั้นเดี๋ยวพิมพ์ขออนุญาตไปลองชิมอาหารก่อนได้ไหมคะ
ครับเชิญคุณพิมพ์ตามสบายนะครับ
ขออนุญาตนะคะพี่แอน
ได้เลยครับ
วันนี้นะคะก็ได้ครบทุกอรรถรสจริงๆนะคะเปิดประสบการณ์แปลกใหม่ให้พิมพ์มากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นห้องพักที่สวยๆนะคะมุมถ่ายรูปสวยๆอาหารและเครื่องดื่มที่อร่อยมากๆเลยนะคะพี่แอนถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะสนใจมาเที่ยวแบบนี้สามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะพี่แอน
สามารถเข้าไปดูในช่องทางหลักของเราคือมี Facebook นะครับแล้วก็มี LINE ของเราแล้วก็จะมีในเว็บไซต์ในโรงแรมเป็นเว็บไซต์โดยตรงของเรา
และช่วงนี้ได้ข่าวว่ามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะโปรโมชั่นเป็นอย่างไรบ้างคะพี่แอน
โปรโมชั่นพิเศษอยู่ที่โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับคุณลูกค้าจองเข้ามาในราคา 1,900 บาทจ่ายเพียง 1,140 บาทราคานี้รวมอาหารเช้าสำหรับ2ท่านนะครับต่อคืน
ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะคุณผู้ชมยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่แอนมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ทางโรงแรมปีก็ขอบคุณเช่นกันและส่วนตัวผมก็ขอบคุณด้วยนะครับ
ค่ะ และพิเศษสุดๆนะคะสำหรับแฟนรายการ The Destination นะคะวันนี้พิมพ์และรายการ The Destination มีของที่ระลึกมาฝากกันค่ะเพียงแค่ร่วมสนุกกับคำถามว่า Prince Theatre Heritage Stay ตั้งอยู่ที่ไหนคะข้อ 1 บางปะอินข้อ 2 บางรักหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะทราบคำตอบนะคะก็สามารถส่งมาได้ที่แฟนเพจนะคะ The Destination พร้อมกับบอกว่าชอบช่วงไหนของรายการของเราค่ะส่วนตอนนี้นะคะก็ได้เวลาไปชมเฉลยคำถามนะคะพร้อมรายชื่อผู้โชคดีของสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมกับสถานที่ท่องเที่ยวที่พิมพาคุณผู้ชมมาเที่ยวในวันนี้นะคะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจจะมาเที่ยวสามารถออกเดินทางได้แล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะสถานการณ์โควิดในประเทศไทยนะคะก็ดีขึ้นแล้วนะคะแต่ที่สำคัญเลยนะคะ คุณผู้ชมห้ามประมาทนะคะห้ามกาดตกมือต้องล้างบ่อยๆนะคะและที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือรักษาระยะห่างให้เหมาะสมค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่ชมรายการไม่ทันนะคะสามารถติดตามได้ทางแฟนเพจ The Destination นะคะสามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพิมพ์และรายการ The Destination ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญเตือนเครื่องฟอกอากาศห้อยคอไม่กันโควิด -19 และฝุ่น PM 2.5 การใส่หน้ากากอนามัยยังคงเป็นการป้องกันที่ดีที่สุด
หน้ากากอนามัยเนี่ยครับเป็นอุปกรณ์ที่ถือว่าเป็นมาตรฐานสากลที่สุดแล้วนะครับในการป้องกันการที่ตัวเราเองรับเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย
ค่ะ ประมาทไม่ได้รู้จักโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าพลัสพร้อมเตรียมรับมือ
ซึ่งอันนี้เนี่ยที่เรากลัวเรากังวลเพราะมันทำให้